ไขความลับอาร์เตต้าใช้เวทมนต์อะไร เปลี่ยนปืนแก๊ปเป็นปืนใหญ่ใน 9 เดือน มันเป็นการออกเดินทางที่น่าเหลือเชื่อ นั่นคือสิ่งที่ผมมั่นใจ อาร์เตต้ากล่าวไว้กับ Sky Sport ย้อนความทรงจำกันสักหน่อยว่าอาร์เตต้าเพิ่งจะเข้ามารับงานคุมเดอะกันเนอร์ได้เพียง 9 เดือนเท่านั้น และที่สำคัญนี่เป็นการรับงานผู้จัดการทีมเต็มตัวครั้งแรกของเขา บวกกับสถานการณ์ของทีมที่กำลังดิ่งลงเหวสุดๆ นักเตะขาด passion ใจไม่สู้ เหมือนเล่นไปวันๆ ปัญหาภายในก็ไม่เว้นแต่ละวัน การฉุดสโมสรที่กำลังเข้าสู่ยุคมืด ให้พบแสงสว่างอีกครั้ง นั่นไม่ใช่ภารกิจที่ง่ายเลย ดังที่วินัยเวนเกชาม กรรมการผู้จัดการของอาร์เซนอลเคยกล่าวไว้ มันเป็น 9 เดือนที่โหดที่สุดในประวัติศาสตร์ 134 ปีของสโมสรเลยทีเดียว อาร์เตต้าไม่ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงบรรยากาศในทีมให้ดีขึ้นจนถึงที่สุดเท่านั้น นอกจากแชมป์เอฟเอคัพและคอมมูนิตี้ชิลด์แล้ว เขายังปิดท้ายซีซั่นด้วยของขวัญชิ้นใหญ่ อย่างการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ 3 ปีของปีแอร์เอเมริกโอบาเมยอง หัวหอกที่เป็นดั่งลมหายใจในแนวรุก ที่ไม่รู้ว่าถ้าพวกเขาปล่อยไป จะหาใครที่มีมาตรฐานสม่ำเสมอแบบนี้มาแทน การที่เราคว้า 2 โทรฟี่มาครองในระยะสั้นมันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อจริงๆ แต่สิ่งที่ผมปลื้มมากกว่า นั่นคือการที่ผู้คนรอบตัวและแรงสนับสนุนต่างๆกำลังเป็นไปอย่างที่ผมมองหา พลังงานอันล้นเหลือถูกปลุกขึ้นมาภายในสโมสรแห่งนี้ และนั่นก็เป็นอะไรที่แฟนๆสามารถสัมผัสได้ มันล้วนแต่เป็นแรงผลักดันให้ผมพยายามมากขึ้น ในการประสบความสำเร็จที่นี่ นั่นคือความท้าทายสำหรับผม หากย้อนกลับไปในเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ก่อนที่อาร์เตต้าจะเข้ามา เหล่าสาวกเดอะกันเนอร์ต่างรู้ดีว่า อนาคตของโอบาเมยองกับทีมดูแล้วไม่น่าจะรอด ทำใจแค่ว่าจะขายออกหรือเสียฟรีเท่านั้น หนำซ้ำในพรีเมียร์ลีกทีมดังทีมนี้ยังรั้งอันดับครึ่งตารางบน ด้วยประตูได้เสียที่ดีกว่าคู่แข่งเท่านั้น ดังนั้นภารกิจแรกของอาร์เตต้ามันเหมือนวิดีโอเกมที่ให้ผู้เล่นใหม่เข้ามาเลือกเล่นความยาก ตั้งแต่ก่อนเล่น กับการต้องทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดด้วยโปรแกรมที่ต้องลง 16 เกมภายใน 68 วัน การเข้ามารับงานในช่วงเดือนธันวาสำหรับผู้จัดการทีมที่ไม่คุมทีมมาก่อน ไม่ต้องบอกเลยว่ามันยากเย็นแค่ไหน และหากมองลึกลงไป เราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่อาร์เตต้าทำไม่ใช่เพียงแค่พยายามแก้ปัญหาเรื้อรังที่คาราคาซังมาอย่างยาวนาน แต่ในระหว่างนั้นเขายังต้องพาทีมเก็บชัยชนะให้เพียงพอไปด้วยพร้อมๆกันโดยทันที แบบที่ไม่มีเวลามาลองผิดลองถูก ประกอบกับการสร้างความเชื่อมั่น ให้คนรอบข้างไว้วางใจ ว่าสิ่งที่เขาทำในวันนี้จะเห็นผลที่น่าพอใจในวันหน้า จริงๆผมว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างนะที่พวกเขาจัดไว้เข้าที่เข้าทางอยู่แล้ว เพียงแต่มุมมองของผมอาจจะต้องแค่เปลี่ยนหรือปรับปรุงในบางอย่างให้ดีขึ้น ผมจะไม่ขอเอ่ยชื่อใครในตอนนี้ แต่ผมพูดได้ว่าตัวผมได้รับแรงสนับสนุนจากทุกคนที่สโมสรสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งสำหรับผมที่ต้องหาว่าใครมีคุณสมบัติความเป็นผู้นำให้เจอโดยทันที เราต้องรู้ว่าใครคือผู้นำใครคือผู้ตาม สังเกตได้จากการวางตัวและอิทธิพลที่พวกเขามีต่อคนรอบข้าง โอบาเมยองคือหนึ่งในนักเตะที่ถูกค้นพบว่ามีคุณสมบัติความเป็นผู้นำเหนือคนอื่น เขาถูกแต่งตั้งขึ้นมาเป็นกัปตันทีมตั้งแต่เดือนแรกที่อาร์เตต้าเข้ามา แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ที่อนาคตของหัวหอกชาวกาบองยังไม่แน่นอน ก็เป็นการบีบบังคับให้อาร์เตต้าต้องเข้ามามีบทบาท และเป็นอีกหนึ่งตัวแปรในการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ไปโดยปริยาย เรียกได้ว่าเพิ่มภาระให้อาร์เตต้าได้ปวดหัวขึ้นไปอีก โชคดีที่กุนซือสเปนรายนี้เคยผ่านการเป็นนักเตะมาก่อน แถมเพิ่งแขวนสตั๊ดไปได้เมื่อไม่นาน เขารู้ดีว่านักเตะต้องการอะไร เขารู้ดีที่จะสื่อสารความคิดของเขาลงไปในสนาม แต่เรื่องที่จะรับมือกับการยื้อรั้งนักเตะระดับบิ๊กเนมเหล่านี้ กับตัวเขาเองยังไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน นี่จึงเป็นความท้าทายอีกอย่างที่เหมือนหลุดไปในโลกใหม่เลยทีเดียว เมื่อคุณได้รับมอบหมายให้พยายามหว่านล้อมเพื่อรั้งนักเตะเอาไว้ มันเหมือนเป็นการเพิ่มแรงกดดันเข้าไปในสถานการณ์นั้นๆ แต่สิ่งที่ผมทำคือการนำตัวเองไปเปรียบเทียบ จากนั้นก็ลองวิเคราะห์อย่างรอบคอบ ว่าจริงๆ แล้วผมต้องการเห็นผลลัพธ์แบบไหนกันแน่ เป้าหมายที่ผมตั้งไว้คืออะไร ผมจะถ่ายทอดสิ่งที่ผมคิดออกไปเป็นอย่างธรรมชาติ และเรียบง่ายที่สุด เพื่อให้เขาเข้าใจตรงกับที่ผมต้องการสื่อ และที่เหลือเขาจะตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง โดยอ้างอิงจากความเป็นจริงที่ผมได้บอกไป อาร์เซนอลใช้เวลาหลายเดือนในการเกลี้ยกล่อมให้โอบาตกลงต่อสัญญา แต่อย่าลืมว่าบรรยากาศภายในทีมตั้งแต่วันแรกที่อาร์เตต้าเข้ามา ก็มีส่วนไม่น้อย ที่ทำให้มหากาพย์ระหว่างอาร์เซนอลกับโอบาจบลงแบบแฮปปี้ ผมมีนักเตะจำนวนหนึ่งที่แสดงความพร้อมตั้งแต่วันแรก ว่าพวกเขาพร้อมจะช่วยเหลือเราให้ถึงที่สุด บรรยากาศในสนามซ้อมกลับมาสนุกสนานอีกครั้ง ส่วนแฟนบอลเองก็มอบศรัทธากลับมาเช่นกัน แฟนบอลของเรามีส่วนไม่น้อยเลยกับสิ่งที่ผมกำลังทำ เราเริ่มต้นกันทันทีที่ผมเข้ามา พวกเขาเปลี่ยนบรรยากาศในสนามให้กลับมาคึกคื้น ทุกอย่างต่างออกไปจากก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นโบนัสสำหรับตัวผมจริงๆ ในที่สุดอาร์เซนอลก็กลับมาจับจังหวะแบบที่พวกเขาควรจะเป็นได้อีกครั้ง แต่ก็เหมือนฟ้ากลั่นแกล้ง ทุกอย่างต้องมาหยุดชะงัก เมื่ออาร์เตต้าถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด -19 จนนำมาสู่การพักเบรกโปรแกรมชั่วคราวเมื่อเดือนมีนา และแม้ว่าจะกลับมาแข่งขันกันต่อในเดือนมิถุนา แต่ถึงตอนนั้นทุกสเตเดียมก็กลับเงียบเหงาไร้เสียงแฟนบอลไปซะแล้ว การแพร่ระบาดของโควิด -19 นำมาซึ่งปัญหาและความท้าทายมากมาย ที่ส่งผลต่อทีมมากกว่าการแค่วางโครงสร้างที่กำลังไปได้สวยก่อนล็อกดาวน์ สถานการณ์ในตอนนั้นได้กดให้ทุกคนต้องอยู่ภายใต้ความกดดันแบบเสี่ยงไม่ได้ แต่ทว่ามันกลับมาซึ่งโอกาสเช่นกัน มันเป็นเวลาที่อาร์เตต้าต้องหันมาปรับตัวกับสภาพแวดล้อมที่บีบบังคับและจำกัด หรือเป็นจังหวะที่เฮดโค้ชเลือดกระทิงนิยามมันว่า การจัดระเบียบเล็กน้อยอันนำไปสู่การพัฒนาที่ฉับพลัน ที่ตัวเขาเชื่อว่าจะนำไปสู่ความแตกต่างสำหรับอาร์เซนอลในอนาคต ผมคิดว่าเราใช้เวลานั้นกันได้อย่างคุ้มค่าเลยทีเดียว เพราะในแง่ของเรื่องสตาฟโค้ชยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่มีเวลาจัดการให้เรียบร้อยก่อนหน้านี้ ซึ่งการพักเบรกก็ได้มอบเวลาให้เราได้สะสางเรื่องตรงนี้ นอกจากนี้ผมยังมีเวลาอ่าน และได้ทำความรู้จักกับนักเตะให้มากขึ้นกว่าเดิม และมีเวลาสร้างสรรค์แผนการที่เราจะใช้ช่วงล็อกดาวน์อีกด้วย ผลลัพธ์ก็ออกมาอย่างน่าพอใจ รูปแบบการซ้อมมากมายถูกปรับเปลี่ยน การฝึกความแข็งแกร่งแบบยิมกลางแจ้งของอูไนเอเมรี่ดูจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อีกต่อไป อาร์เตต้าจึงหันมาโฟกัสที่คลาสโยคะตลอดช่วงล็อกดาวน์ ซึ่งนอกเหนือจากเรื่องสมาธิและสมดุลแล้ว สิ่งสำคัญที่ได้จากการนัดหมายของอาร์เตต้านั่นก็คือระเบียบวินัย และขจัดพฤติกรรมที่แย่ออกไปจากลูกทีม ตอนที่อูไนเอเมรี่ถูกปลดออกจากตำแหน่ง เจ้าตัวได้เอ่ยปากบ่นถึงการขาดความทุ่มเทของสมาชิกในทีม การตรงต่อเวลาก็เป็นปัญหา การวิดีโอคอลกลายเป็นเพียงแค่ตัวเลือก ไม่มีตารางนัดหมายที่ต้องทำประจำ จนอาร์เตต้าได้เข้ามาปรับมาตรฐานตรงนี้ใหม่ทั้งหมด ซึ่งก็คาดเดาได้ว่าเขานำรูปแบบการจัดการควบคุมจากเป๊ปกวาร์ดิโอลามาใช้ไม่มากก็น้อย โดยระหว่างที่ให้สัมภาษณ์อาร์เตต้าได้หยิบยกประเด็นของโรมาริโอ อดีตแข้งสายปาร์ตี้เละเทะจากบาร์เซโลนาสโมสรในระดับเยาวชนของอาร์เตต้า กับวันวานที่อดีตหัวหอกบราซิเลียนนั้น ขึ้นชื่อเรื่องการประพฤติตัวไร้ระเบียบวินัย นิสัยเสีย อย่างการมาซ้อมด้วยอาการเมาแอจากปาร์ตี้ แต่กลับทำผลงานในสนามได้อย่างไร้ที่ติ ซึ่งกุนซือไอ้ปืนใหญ่ของเราได้ถามถึงการรับมือนักเตะตัวแสบ ก่อนเจ้าตัวจะหลุดขำและตอบกลับมาว่า ผมคิดว่าคุณจะต้องโชคดีมากๆ ที่ได้มีนักเตะอย่างโรมาริโออยู่ในทีม ถ้าเขาสามารถทำแฮตทริกได้ทุกสัปดาห์ งั้นผมว่าคุณก็คงต้องมองข้ามเรื่องไม่ดีพวกนั้นไป ปล่อยให้เขาทำอย่างที่อยาก และมองเป็นข้อยกเว้นไปซะ แต่พวกเราไม่มีปัญหาแบบนั้น ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการให้เกียรติกันมากกว่า เราต้องหาวิธีที่ดีที่สุดในการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ไม่จำเป็นต้องมายกเรื่องระเบียบวินัยขึ้นมาก่อนเสมอไป ผมคิดว่ามันแค่เริ่มจากคนคนหนึ่งที่ให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน รู้จักหน้าที่ตัวเอง รู้จักความรับผิดชอบ และให้ความสำคัญกับงานที่ทำ การสื่อสารที่ชัดเจนเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ขุนพลปืนใหญ่ดีขึ้นอย่างทันตา จนนักเตะในทีมต่างพากันเปลี่ยนแปลงในยุคของอาร์เตต้าไปในทิศทางเดียวกัน เริ่มจากกรานิตชาก้าที่เหมือนได้เกิดใหม่ กลายเป็นคนละคน นับตั้งแต่อาร์เตต้าเข้ามาดูแล โดยเขายืนยันว่าการมาของอาร์เตต้านั้น ช่วยให้พวกเขาเห็นระบบแผนการเล่นที่ชัดเจนขึ้น และที่สำคัญทุกคนในทีมรู้หน้าที่ตัวเองอย่างแจ่มแจ้งว่าต้องทำอะไร เอ็กเตอร์ เบเยรินก็ยืนยันอีกเสียงว่าอาร์เตต้าได้นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งความเป็นมืออาชีพของตัวเขา รวมไปถึงทิศทางที่ชัดเจนที่เขามอบให้ในการทำงานร่วมกัน 9 เดือนที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องของการขอความช่วยเหลือ เราช่วยเหลือพวกเขาให้กลายเป็นนักเตะที่ดีขึ้น และเอาชนะเกมที่รออยู่ให้ได้ ตอนที่ผมเป็นนักเตะ สิ่งที่สร้างความลำบากมากที่สุดคือ การจัดการกับตัวเองในวันก่อนแข่ง ผมไม่รู้ตัวว่าควรทำอะไร ในมุมมองของผม ผมจำเป็นต้องให้พวกเขาเห็นภาพว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ว่าจะแก้ไขสถานการณ์ยังไง ให้สามารถพาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัย ผมเชื่อว่าสถานการณ์ทีมยิ่งปลอดภัยเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะลงไปแสดงผลงานให้ออกมาดีก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น